คนแรก มาแล้วจับของขวัญในกลุ่มกันเองนะครับ ใคร
ไอเบล
กูต้องเอาให้ใช่ไหม
เออ
ไอ้ใครครับ
นี่นะครับ เชิญคุณสันติพงศ์มาเข้ากล้องครับ
เฮ้ย
นี่คอมตั้งโต๊ะ
เออเนี่ยคอมตั้งโต๊ะเนี่ยคิดว่า
นี่แหละถอดถอดอันนี้ออกมาก่อนเลย
แล้วไอ้อาร์มก็ให้คนต่อไป
คอมตั้งโต๊ะ
ถอดออกมาครับ ถอดออกมาครับ
กูกูรู้แล้วมันคืออะไร
เหี้ยอะไรเนี่ย
แก่เลย แก่เลย
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
โอ้
อ๋อ
ฉีกเลย
ไอ้
มันมันมันเอามาผสมกัน
คอมตั้งโต๊ะ
ไอ้เหี้ยกูรู้
นี่
กูรู้ตั้งแต่มันห่อแล้ว
โอ
แม่ง้ห่อโคตรกากอ่ะ
มัน
โอ้โห
โอ้โห
ถอดออกมา
ได้ของเล่นแล้วเนี่ย อ๋อ
ดาบเหรอ
ดาบกันนี้
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ตังขอไอ้ตัง
เฮียโคตรเท่
เฮ้ย
เย็ดเย็ด
เอ้าไอ้เหี้ยตาบีหลุดอะ
ดาบที่เลงเมื่อวานดีกว่า
เออ กูเล็งไว้อ่ะ
เออเล็กกับพวกกูอ่ะ
มีอีก
มีแต่คนเล็งมาเล่นกันเองไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเผื่อมึงสงสัยว่าทำไมกูถึงซื้อฟองน้ำเอ้ยทำไม
เอามาทำเหี้ยอะไรถึงมีฟองน้ำ
มันใช้ดันมันใช้มึงล้างจาน
ให้มึงมาล้างเนี่ย
อันนี้กูแถมอันนี้ให้ด้วยเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เอาไปทำจิ๋มกระป๋องไง
โอ้ยเหี้ย
ยัดเหรอ
ไม่ไออาร์มมันต้อง
ไอ้เหี้ย
ไม่ไออาร์มต้องขวดยาหม่อง
เอาเหรอ
มึงไม่ได้เอาถุงมือมา
เออ ไอไออาร์มต้องขวดยาหม่อง
ไอ้เหี้ยมันไม่แก่อันนี้แล้วเนี่ยอันนี้คืนไหม
อันนี้ไม่แก่จริงเหรอ แก่ดิ
เออต้องแก่ด้วยชิ้นใหญ่เออ
เนี่ยจะพิเศษก็ได้
special
เอาดิแกะดิแกะดิ
ผมยึด
เหี้ยมันซื้อ
ฟองน้ำโดยการไม่ใช่ไม่ใช่ใช้สีเหลืองจะใช้สีเขียว
เหี้ย มันจะซื้อซ้ำกันด้วยไอ้เหี้ย
รวยแพ็คดิอ่ะโชว์กล้องกันเออ
ฉีกเลยฉีกทิ้ง
กูกูคุณแล้วไหนยังทำไม
เอ้ยรอบนี้ไอเบลห่อดีว่ะโลกแตกปะเนี่ย
ฉีกทิ้งแบบไรใหญ่
ไม่ห่อดีแค่นี้ไงไอ้เหี้ยอันนี้มันไอ้นี่ไปแล้ว
แล้วไอเนี่ย ไม่ด่าตายเลยเหรอ
เฮ้ยโตสนุกไอ้เหี้ย
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่
โตสนุก
ไหน
รวมหมดเนี่ย
โตสนุก
เฮ้ย
กูรวมหมดเนี่ยสองร้อยยี่สิบสี่
ใช่เหรอ
โอ้
โอ้
กูยัง
ยโคตรแพง
ไม่เป็นไรเว้ย
กูยังแค่ร้อยกว่า ไม่เกินร้อยห้าสิบเลย
กูมีปืนแถมให้มึงด้วย
เออกูก็ไม่เกินร้อยห้าสิบ
ของกูร้อยกว่า
โอ้ย
เอาเล่นดูลองเล่น
ไม่เอาผมจ้า
เฮียมินิ
เฮ้ยเหี้ยยิงได้ด้วย
ยามไม่มินิ
แต่กูไม่รู้มันเติมแบตกูไม่รู้มันเติมแบตไง
เนี่ยเอาไว้ให้โบ้เนี่ย
ไออาร์มโชว์ไออาร์มโชว์ดิ โชว์โชว์กล้อง
ถุงนี้กูเอากลับบ้าน เฮ้ยก็นี่กูมีจดหมายรับให้มึงด้วยไอ้อะ
อะไรวะ
ป่วย
ภาษาญี่ปุ่น
โอ้ย
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นก็อ่านไม่ออก
ไอ้เหี้ย
ต่อไปไออาร์มให้ใคร
ไอ้ปืน
เฮ้ย ไอ้อาม
วันนี้นกเป็นสด
มึงไม่ได้นักดาบแล้วมือปืนไม่เป็นไร
เอ้ยอาไม่ปื้ม แม่งสนุกกว่าเล่นกันเองอย่างเงี้ย
ร้องแน่มึงกูบอกเลย กูรู้สึกล้างไม่ดีเลยของเฮียเนี่ย
ไม่ใช่แม่งเป็นตุ๊กตารูปนกกูต่อยนะ
เปิดเอง
มีอาหารหรือเปล่า
เออมีอาหารนกเปล่า
เออมีอาหารนกปะเนี่ย
ไอสัตว์กูไม่ได้เลี้ยง
แกะเลยแกะเลย
กำลังแก่กันอยู่
แล้วดาบก็แย่
แล้วมันให้มึงมากินเหรอ
มันมีเพลงฟังฟรีป่ะ
ไอปอนเอาฟันมึงเปิดดิ
E I R ฮะ
เออไม่มีกันไง
ถุงถุงกูไปไหนแล้ว
แล้ว
กูเอาไว้ตายอย่าง
ไว้ กดอยู่กัน
เลยกูต้องไม่เอาคอมพิวเตอร์มาจริง
กูรู้แล้วกูเคยโดนมาแล้ว
มันไม่หวังอะไรเลยตอนนั้นคือคือหวังอะไรไม่ได้อะอะไรอะ
นะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
อยากได้มานานแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยดูดูทั้งหมดดิ
อะไรเนี่ย
อาหารอาหารนกอาหารนก
ไอ้ อาหารนก
แล้วก็ตุ๊กตาลูก
โอ้ยชิบหาย
แล้วไม่ได้อาหารลงมาจริงเลย
มันมันคืออะไรวะ
อีกปลาขามากเลย
เอาที่หนีบไอ้นี่กันปะที่หนีบ
โอ้ไร้สาระ
อาหารนกไอ้เหี้ย
กูชอบอย่างเดียว โอ้ยต่อไปของกู
ยี่นี่เหลือนก
อ่ะปีละบงแกะปีละบงแกะยัง
หอยา ของไอ้วิน
เฮ้
อ้า
ยลงมาลงมา
ลงมาลงมา
มึงแกะแบบไรเยื่อใยได้เลย
เก็บเก็บเก็บไปเลย
เก็บ
เพราะ
เก็บไป
เก็บไปเถอะ
กูก็ห่อแบบไรเยื่อใยเหมือนกัน
เก็บนกไปเลยนะ
กูบอกแล้วคนลำบากอ่ะ
เอาเอามาใส่ถุงที่ไอ้พวกเก็บอะ
แม่งแบ่งจากที่บ้านมาแน่เลยไอ้เหี้ยใส่ของขวดกันนะ
ไม่ใช่
โอ้ยจะไม่
กูเริ่มสงสัยแล้วว่าใครได้ของกูเนี่ย
กูเริ่มหลางไม่ดีแล้วไม่บอกไอ้ปื้ม
ระวังแตก
เย็นเอาสัตว์
ไอ้เพิ่มไม่เทป
ไอเบลไม่เอาตูดดันทำตกไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่เพิ่มให้นี่ไปไหนพาปิดตาตอนนอนอ่ะ
น้ำไหลเลย เออ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
กลาง
ยาบ้าเปล่า
เดี๋ยวมาโอ้
ของกลางของกลาง
โคตรเปลืองเทปอ่ะไอ้เหี้ย
โห
โอ้ย เอาไปสายดอกเลยไอ้เหี้ย
มึงตัดภาพไปคนต่อไปเลย
เอ้ยเอ้ยไอวินวินนั่งนั่งก่อนถ่ายถ่ายรูป
ของกลาง
ถ่ายไปถ่ายไป
หาใครไม่ได้หาหากล้องอื่นคนอื่น
โคตรบาปอ่ะ
กล้องไอวินถ่ายไปดิ
มาถ่ายดิ เอากล้องมึงถ่ายเลยเพิ่ม
มึงเอาอาหารลงมาดีเลย
เหี้ยแม่งน่ากลัวว่ะ
โคตรบาปเลยอ่ะเป็นคนชั่วไอ้โรคจิต
เหี้ย
ของกลาง
โอ้โหมึงดูมันบาปดิ
ของกลาง
มึงฆ่าเป็นคนต่อไปเลยก็ได้เนี่ยรอกูแก่ก่อน
ใช้กันไกล
พอแล้วแกะมันมืออ่ะ
โอเคได้ของกูแน่เลยเฮียดูไป
โคตรบาปเลย
เอาใครวะ
ไอวิน
เอาปืนยิงหน้ากู
ไอวินชี้ชี้ชี้ห่อชี้ห่อ
โคตรเหมือนเลย
ไอ้ขอดอ
ไอ้วินได้ใคร
เหี้ย
ไอ้วินได้เบลแน่เลย
เออ ไอเบลแน่เลยแหละดูทรงอ่ะ
ข้ามก่อน เดี๋ยวค่อยตัดมึงจะตัดเลยเหรอ่ะ
ตัดเลย
เฮ้ยมันตัดเลยโอ้โหแล้วแบบ
มึงดูมันห่อดิ
แล้วประเด็นคือแม่งโคตรเปลืองเทปอ่ะ
กูใช้กูซื้อ
เออไม่โคตรเปลืองเลยเหี้ย
รวมหมดนี่ร้อยสี่สิบบาทเทปยี่สิบบาท
โอ้ย
กูแพงหมดแล้วมั้งเนี่ย
แม่งเปลืองอะไรวะเปลืองเทียน
เปลืองเทปของกูนี่ฟรีหมดเลยนะพวกกล่องพวกเทปอะไรเงี้ย
บาร์บี้เนี่ยเหี้ย
บาร์บี้
ยังดีนะกูไม่ต้องลำบากกับไอ้เหี้ยคนห่อมาทำไว้แล้วเนี่ยคืออะไรวะ
อะไรเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ราคาเนี่ย
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมา
คืออะไรอ่ะ
ดูธนาคารเหรอ
เฮ้ย
ไอ้แคชเชียร์
ไอ้เหี้ยกู
ไม่ได้มีอันเดียว
ไอ้เหี้ย
แต่ยี่สิบโอ้
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยพูดเยอะ
อ๋อคือมึงเล่นบ่อยไอ้เหี้ยก็เลยซื้อให้มันเหรอ
เอามึงดึงมึงดึงโอ้โห
เล่นบ่อยไงเล่นบ่อย
โอ้ ย
โอ้
โอ้ยกระถางก็มี
เหี้ย
โอ้
เออ
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้ยชอบเลยเนี่ยเฮ้ยชอบเลยเนี่ย
โอ้ใส่ใส่ใส่แกใส่
เฮ้ยปืนอะ
แกใส่
ไอ้เหี้ยปืน
มึงเอาไปเล่นเลย
นี่ไง เอาไปดี
อันเนี้ยได้อันเนี้ยได้
ได้แล้วเนี่ย
มันปัดเลยไอ้เหี้ย
เต็มไปหมดเลย
แกใส่แกใส่เลยบีน
ต่อไปวินของใคร
ตามึงแล้วเบล
โอ้
เฮ้ยเบลจริงด้วยไอ้เหี้ย
ว่าแล้วโอ้
แล้วกระเป๋าไอวินแม่งอย่างใหญ่เลยอะ
ขนม
ถ้ามึงเอาขนมมาจับกูถีบแล้วนะเฮีย
คุกกี้อาร์เซนอลเอาแล้ว
นี่น้ำน้ำ
กล่องเล็กๆ กล่องเล็กก็ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึง
กล่อง
ไม่งแพง
นอกคอบ
วัสดุ
นะเนี่ย
กูบอกเลย
กล่องวัสดุอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นกล่องเลย
เฮ้ยเป็นกล่องเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงที่เราดูไว้อะ
เฮ้ย แม่งดูไปในไอเดียไปกูหมดเลยใช่ป่ะ
คุ้มค่า คุ้มค่า
กูไม่กูพวกมึงแม่งของเล่นทันสมัยไงของกูแม่งล้าหลัง
มึงรู้ป่ะ เมื่อวานเนี้ยกูจะซื้ออันนี้เนี่ยแหละมาจับ
ดีแล้วไอ้เหี้ย
กูก็คิดเหมือนกัน
เออ กูก็คิดว่าจะเอาอันนั้น
กูไม่รู้ไงว่าพวกมึงซื้อแล้วหรือเปล่ากูเลยไม่เอา
แล้วไปต่อ
สรุปไม่
เอาแต่ไอเบลมันให้แล้วอะ
เบล เออ
แต่มึงแก่ดิ
ไอเคแล้วกัน
หมุนหมุน
คนต่อไปที่ยังไม่ให้ก็คือ
ไอเคหมวยตัง
หมุนหมุนหมุน
มึงรู้ไหม
หมุนหมุนหมุนเพื่อความมันหมุน
หมุนหมุนหมุนก็หมุนหมุนดิหมุนดิ
มันก็ต้องลบชื่อออกเลยเลยเหลือกี่คนอ่ะก็เหลือสอง
เอาคัดรวมดูดิ
เหลือสอง
คนแล้วนี่
เหลือสาม
สาม
โอ้ยเหี้ยร้องไห้เลยไอ้สัตว์ของจริงด้วย
แก่
มาดิ มาดิ
แก่กูดีกว่า
กดลงกดลง
เอาความคิดดิมาดิ
เออ
ขอให้ขอให้
ไอ้ก็จบแปะแล้วแปะแล้ว
หนึ่งสองสามเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงไม่วางวะไม่ถือเลยง่าย
เออดีอะไรเนี่ยตากูไอ้สัส
เอ้ยเอ้ยกดกดแล้ว
ไอ้
กดเลยหมุน
ไอ้ไอ้ไอ้
เหมือนกล้องกูมันกลับด้านเลยปะ
ใช่
หมู
ไอไอเค
ไอ้เก
เรียบร้อย
มาไอ้หมูมา
เอ้ย
หมูมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโกหกกูมาตลอดว่าไอ้วิน
ไม่เคยเป็นได้ไปแล้วมึงยังเชื่อมันอีกเหรอหมูวะ
โดนเหลี่ยม
โอ้โอ้ยเหี้ย
ไอ้หมูโดนเหลี่ยม
โอ้
เดี๋ยวนะได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันแสดงว่า
ของกัน เออ
เอาอื่นแล้วเนี่ยหมูให้กู
พอมาอย่างดี
ไม่ตายมึงอะ
ไม่น่า ไม่น่าละนะกูเหรอ
ไอ้พึ่งจับได้เลย นะ
เฮ้ย แม่งสามคน
นี่เหรอ
ไอ้หมูได้แล้วอะไรวะ
โอ้โห มามิโปโก้ มามิโปโก้อะเฮีย
โอ้ย
มามิโปโก้
ของเล่นตรงไหนเนี่ย กล่องเหรอกล่องเหรอกล่องเหรอ
กองกอง
ขอ ขออยากเกลือ
เอามาเนี่ยมาเนี่ย
มึงเอาแม่เพื่อนมาให้เลย
เอาไปเล่น
โอ้ ยคือ
โอ้ย
โอ้ไอเค
ลุ้น
เอา
แม่ง
ดิลุ้น
ไปเล่น เอาไปเล่น
ลุ้นดิลุ้น
ต่อไปใครต่อไปใคร
หรือมึงอยากได้แซลมอนเห
ต่อ
ไอ
รอ
ไป
หมูไง
ไอ้ตัง
เรามาเล่นกันเถอะกล้องหนึ่ง
มันจบแล้วไอ้เหี้ยอย่าขยับ
มาซื้อโกให้มึงอะ
โอเคเปิดพร้อมกันเลยแต่กูไม่มีให้ใครแล้ว
เฮ้ย
อ๋อคือมึงแถมบูล็อกให้กูด้วยอันนึงเหรอไอ้เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
แม่งแรงอยู่เลย
ได้อันนั้นแหละ
เพิ่งอยู่เพิ่งใจเย็น
แม่งแรงอยู่เลย
ไปดิเปิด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 แล้ว
โอ้ยเหี้ย
มีดาวกูฟันได้ไอ้เหี้ย
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้โห
อ้า
ไอ้เหี้ย
กูหมดไฟอาการห่อมันมากเลยอ่ะ
คุ้มคุ้ม
เปิดเลยเปิดเลย
ใจ ซื่อ
เปิดเลยลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ยวางไว้มึงอ่ะ
ได้กล่องที่กากที่สุด
เนี่ยแต่
ได้อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่โดน
โคเส้น
อ๋ออ๋ออันอันไม่ อันนี้มันนะให้มึงเล่นแบบเนี้ย
อ๋อไอ้
แค่นี้นะ
เออแค่นี้แค่นี้เอาเอานี้เอา
หัวเซ่
กี่บาทเนี่ย
นี้
ร้อยกว่า
สิบแปดบาท นิ้วนี่นิ้วนี่นิ้ว
เฮ้
เท่าไหร่เนี่ย
นิ้ว
ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ออกมานี่มันออก
อันนี้มัน
ว่า
เอาอันใหญ่เลยเหรอ
เนี่ยมันร้อยเก้าเองอันเนี้ย
ร้อยเก้า
ใช่เหรอ
เออ
ตอนแรกว่าจะซื้ออันร้อยสี่สิบสองอะ
เย้
ตอนแรกกูจะเอาเบเบด
คนดูได้แล้ว
ของไอเค
ไหมแล้วไอ้เหี้ย
ไอเค
ไหนเอาโชว์วันนี้ด้วยโอ้โหแม่งแพงนะเว้ยอันนี้ต้อง
ตอนแรกว่าจะซื้อร้อยให้ไอ้ตังค์แต่กลัวไอ้ตังค์
ไอ้เหี้ยได้
สี่สิบ
ไม่ชอบ
ไหมไอ้เหี้ย
โอ้สี่สิบเลยเหรอเนี่ย
เงินหนึ่งหมื่นบาท
มันมีรถกับความแม่เล็กอ่ะ
เราก็ดูได้แล้ว
ยิงกล้องมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตั้งสี่สิบกระปุก
มันมีสองอันไม่ใช่เหรอ เอามาเล่นอีกอันนี้
อะไร
มากองกูเลย
กูมีโต๊ะสนุกอ่ะ
อยากกิน KFC ว่ะ
เอาไป เอาไปแพ็คต่อ
แกะเสร็จแล้วก็ทิ้งด้วยนะ โอ้ยเหี้ยกล่องอย่างเล็กอะอะไรวะน่ะ
เฮ้ยแต่ของเต็มเลย
เอาเหี้ยกระสุนหายไปลูกนึง
กูอยากจะรู้แล้ว
มึงยัดอะไรมา
ยัดยัดโฟม
น้ำอะไรวะเนี่ย
อยากรู้อะ
เออ ยัด ยัดในนี้กันกระแทก
อ่ะมึงกิน
เออยัดโฟมกับกระแดก
สปริงเกิลกูให้หมดนะเว้ย
ยานตัวเล็กเลยอ่ะ
กินนี่
เออตักตัก
แล้วก็เอาฟองน้ำยัด
ไม่ดีด้วย
พวกมันได้อะไรบ้าง
อะไรอะสปิกกอร์ฟนายับโอ้ยคุย
เต็มจริง
อะไรเต็ม
เฮ้ย ได้แก้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้
โอ้
เหี้ย
ย
โอ้โห
เฮีย
ไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เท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 เอาไว้
เอามาดีดเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮียเฮีย
อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไอตัวเย็นนี่โคตรโกงเลย
เท่าไหร่อ่ะ
เอามาดีดเหรอ
นี่มีเฮีย ตัวละห้าบาทไงตัว
มีอันนี้อีกอันหนึ่ง
ขอมูลค่า
ละห้าบาท
ขอมูลค่า
อ๋อมีมีสองอัน แล้วก็มีอันนี้พวงกุญแจสามสิบ
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่หมดเนี่ย
สี่
ไอ้ยนี่มันห่อนี่หว่า
อันนี้อันนี้แปดสิบแปดสิบอันนี้สามสิบอันนี้ก็สามสิบซื้อมา
เอ๊ะ
น้ำตา
จากร้านเฮียแพง
อันนี้เดียวอ๋อ คือคือแมงคือแมง
เฮียอย่างตึง
แมงบูล็อก
คือแมงกูล็อก
คุณมาจิโก้
ครบหมดแล้วนะ
ของใช้เนี่ยพวงกุญแจ
แล้วคนนี้เอาจะมองเหรอครับ
อ๋อคือแพง
แล้วของมึงอีกอันหนึง
น้องมาแล้ว
ก็ไม่กัน
ไปไหน
เนี่ย
เลย
คือ
น้ำตาที่ไหลไหล
คือมึงไปรื้อจากบ้านมาปะเนี่ยไอ้เนี่ย
ตามมึงอันหนึงกูอะ
โอ้ยฟันแขนตัวเองได้ไปแค่ควาย
กู ไม่อันเนี้ยซื้อจากบ้านมาอันเนี้ยไปซื้อ
ค่อยเอาสันดาบไปเฮีย
หรือเป็นเพราะฉันชื่นชม
มึงเอาไปดิดเล่นดิ
ใช่เอาไปกินเล่น
เออเอาไปดิดเล่น
ครบแล้วกูตัดคลิปปิดคลิปเลยนะ
เก็บอันนี้ได้ดิ
โอ้ยไอ้อามห่อยังไงเนี่ย